โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
เราไม่เคยคิดว่าเขาจะไปโกหกศาลอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะครับ เขาถามว่า ทนายฝ่ายจำเลยถามว่าคุณรู้จักไหม คุณรู้จักคนที่อยู่ในภาพนี้ไหมไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นไม่รู้จักเลยไม่เคยกอดเลยไม่รู้จัก โอ้แม่เจ้า คุณสาบานแล้วนะ คุณสาบานแล้วนะว่าคุณจะพูดความจริงอ่ะ คุณสาบานแล้วนะว่าคุณจะพูดความจริง คุณสาบานแล้วว่าคุณจะพูดความจริง ถ้าคุณพูดความจริงให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองใช่ไหม แต่ถ้าคุณโกหก ก็ให้มีอันวิบัติมีอันเป็นไปใช่ไหม ใครที่เคยขึ้นลงขึ้นศาลคุณจะรู้ว่า คุณจะต้องได้ขึ้นกล่าวคำสาบาน คุณลองคิดดูดิ คุณลองคิดดูดิ ผมยังนึกนะผมยังนึกว่าผมยังคิดอยู่เลยว่าโอ้ ขนาดคดีของบักไหลนี่นะ ขนาดคดีของบักไหลนี่โอ้โหมันทำทุกอย่างผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนั้นนี่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะชนะ โอ้ การโกหกพกลมของใครบางคนนี่เป็นเรื่องหน่อมแนมมากเลยนะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดามากเลยนะคือแบบ คุณเคยเห็นคำว่าโกหกหน้าตายไหมทุกคน โกหกหน้าแบบด้านๆคือโกหกแบบไม่สะทกสะท้าน อะไรเหรอ อะไรเหรอคือแบบไม่รู้ค่ะ หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้ว่าอียานคือใครค่ะ คือแบบ โอ้โหมืออาชีพมาก มืออาชีพมากทุกคน ใครจะ โอ้โหขนาดเราเนี่ยนะยังอึ้งเลย แล้ววันดีคืนดี วันดีคืนดี ผมไม่เคยคิดนะ ว่าคำสาบานมันกำลังทำงาน ผมไม่เคยคิดนะว่าคำสาบานมันกำลังทำงานของมัน ใครจะไปรู้ใครจะไปคิดโอ้ย ผู้ใหญ่ใจดี FC ผู้ใหญ่ FC เงินถังบ้างกันเถอะคือเขาสปอร์ตอ่ะ อาจจะไม่ได้ให้ทีละเป็นล้านเป็นแสนก็มันค่อยใช้สะสมทีละ 5,000 ทีละหมื่น 20,000 คือเยอะไง ผมไม่เคยคิดว่าเขาจะทะเลาะกัน ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องเงินด้วยซ้ำ ผมจะบอกให้นะครับ สาวผมทองอยู่ในนิทานนี้ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องเงิน ผมเชื่ออยู่ในใจผมเนี่ย ว่าเขาไม่ได้ทะเลาะเรื่องเงิน เขาไม่ได้ทะเลาะเรื่องซื้อของ เขาไม่ได้ทะเลาะเรื่องเงิน เรื่องซื้อของคนมีเงินเนี่ยครับเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินหรอก ถ้าคนมีตังค์เขาจะมองอย่างอื่นมากกว่า แต่ทำไมถึงมีปัญหากัน ผมถึงบอกแล้วว่าคุณจะต้องมีปัญหากันแน่นอนถ้าวันนั้นจริงๆ ถ้าวันนั้นเอาจริงๆนะ ถ้าเราไม่มีปากเสียงกัน เราไม่มีปากเสียงกันระหว่างไอ้ไหลกับสาวผมทองวันนั้น ผมอาจจะพูดความจริงหลายๆอย่างให้สาวผมทองฟังก็ได้ การนินทากาเลเนี่ย การนินทากาเลเนี่ย มันยังไงยังไงอ่ะยังไงยังไงมันก็ ยังไงยังไงมันก็ไม่ยืดยาวทุกคน ผมเชื่อว่ามันไม่ยืดยาว คุณ เอาเงินกับสาวผมทอง คุณคบกันแต่ก็นินทากัน ผมก็งงนะว่า ทำได้ยังไง ทำได้ยังไง คือเอาเงินเขาแต่ก็นินทาเขาลับหลัง แล้วผมถามว่า โอเคไอ้ไหลอาจจะพูดในมุมหนึ่งที่ได้รับรู้มา แต่เรามีความรู้สึกว่าวันใดวันหนึ่งวันใดวันหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็จะเอาเรื่องของสาวผมทองไปเล่าให้คนนั้นคนนี้ฟังแน่นอน เพื่อที่จะให้คนเขารู้ว่า สาวผมทองเป็นคนแบบนี้ เป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบนี้ทำอาชีพอันนั้นทำอาชีพอันนี้ ผมก็ไม่เข้าใจว่า เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไร ไปนินทาเขาเพื่ออะไร หรือมันเป็นเขาเรียกอะไรนะทุกคน หรือมันเป็นแบบว่า พฤติกรรมเขา หรือเปล่า นั่นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้น คือผมเชื่อว่า คนที่ชอบนินทาคนอื่นแล้วคิดว่า คนคนนั้นเนี่ย เขามีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะทุกคน ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้ก็คือเขาเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่า กลัวนินทาคนอื่น กูนินทาสาวผมทองได้ กูนินทาสาวผมทองให้ผู้ช่วยจอฟัง กูนินทาสาวผมทองให้เสริงสางฟังไอ้สางเขียวฟัง กูนินทา สาวผมทองให้ไอ้ไหลฟัง แล้วทีนี้ เขามองว่า ถ้าเกิดว่า อันนี้เขาวางสนุกไว้นะ คุณยูโรสวัสดีครับผมคุณสุพันธ์สวัสดีครับผม คือถ้าไอ้ไหลไปพูด ไอ้ไหลไปพูด ไปพูดเรื่องของสาวผมทองปั๊บสาวผมทองก็จะฟ้องไอ้ไหล ผู้ช่วยจอเนี่ยไปเล่าเรื่องสาวผมทองปั๊บ สาวผมทองอาจจะฟ้องผู้ช่วยจอ หรือ สางเขียวสางเขียวพูดถึงเรื่อง สาวผมทองอาจจะโดนฟ้อง คือ ผมไม่รู้ว่าเขาทำอย่างนี้ทำไม เล่าทุกอย่างเกี่ยวกับสาวผมทองให้อะไรฟังแล้วอะไรเอามาพูด ถ้าสาวผมทองเขาโกรธเขาคงฟ้องผมอ่ะ ไอ้ไหลอะไรก็โดนฟ้อง คือผมไม่เข้าใจว่า สวัสดีแม่ตะเบครับผม หนังท้องตึงหนังตาหย่อน เหตุผลที่แม่ผมมาสายเพราะว่า เมื่อวานนี้ไป กินอะไรก็ไม่รู้ เอาประมาณนั้นแหละเดี๋ยวอียานด่าแม่อีกเขาไปกิน <laughs> ไอ้ที่เขาชอบมาแหละกินเยอะแล้วก็ <laughs> นอนตื่นสาย <laughs> กินเยอะแล้วก็นอนตื่นสาย พิมพ์ได้พิมพ์สนุกสนานได้นะทุกคนแต่อย่าไปเอ่ยชื่อบุคคลที่3นะครับถ้าเอ่ยชื่อบุคคลที่3ก็รับผิดชอบไปนะ <laughs> ผมเชื่อว่า FC เราไม่พลาดหรอกคือไม่หลุดหรอกผมแค่พูดไปงั้นแหละ เขา FC อยู่นี่มาหลายปีแล้วเขารู้ว่าแต่ว่า คืออย่าไปชัดเจนให้เขาดูอยู่เขาดูผมอยู่ ผมเชื่อว่าไอ้คนพวกนั้นดูอยู่แม้แต่อียานมันก็จ้องคอมเมนต์นี่แหละ อียานก็จ้องคอมเมนต์เพราะว่าอียานเนี่ยผมจะบอกให้นะ ยานเป็นคนทำเอกสารให้เก็บข้อมูลเก็บนั่นนี่ให้ ส่วนผู้หญิงคนหนึ่งก็มีแค่หน้าที่ปริ้น เขาทำงานกันอย่างนี้ อันเนี้ย สิ่งที่ผมวิเคราะห์ได้ สิ่งที่ผมวิเคราะห์ได้กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับสาวผมทองนี่นะ สาวผมทอง น่าจะรู้น่าจะตอนนี้น่าจะรู้แล้วรู้ตื่นรู้เบิกบานแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน ผมยังงงนะ ผมอะเรื่องที่ผู้หญิงคนหนึ่งเล่าบอกว่ามี ทำอะไรกันอยู่ที่บ้านของเขาอย่างนั้นอย่างเงี้ยเรื่องพวกเนี้ย อะไรฟังมาหมดแล้ว ฟังมาหมดแล้วแล้วก็มีเยอะกว่านั้นอีกเรื่องพวกนี้ผมได้ยินมา นานแล้วแหละ 2-3 ปี